นิทานอีสปเรื่องนกอินทรีกับเต่าทอง เต่าทองตัวหนึ่งอ้อนวอนให้นกอินทรีไว้ชีวิตกระต่ายป่า ซึ่งวิ่งมาขอความช่วยเหลือจากมันแต่นกอินทรีกลับโฉบเหยื่อของมันบินขึ้นไปพร้อมกระพือปีกอันกว้างใหญ่จนเจ้าเต่าทองถูกพัดปลิวกระเด็นไปไกลหลายฟุต ด้วยความโกรธแค้นที่ถูกหยามหมิ่น เต่าทองจึงบินไปยังรังของนกอินทรีและกลิ้งไข่ตกลงมาจากรังไม่เหลือแม้แต่ฟองเดียว เมื่อนกอินทรีรู้เข้าก็โศกเศร้าและเกรี้ยวโกรธหาใดปาน แต่มันไม่รู้ว่าเป็นฝีมืออันโหดเหี้ยมของผู้ใด ปีต่อมานกอินทรีสร้างรังเหนือขึ้นไปบนหน้าผาชัน แต่เจ้าเต่าทองก็ยังตามหาจนพบและทำลายไข่ทั้งหมดลงด้วยความสิ้นหวัง คราวนี้นกอินทรีจึงไปทูลอ้อนวอนจอมเทพจูปิเตอร์เพื่อประทานอนุญาตให้มันวางไข่บนเพลาของพระองค์ จะได้ไม่มีใครกล้ามาทำอันตรายไข่ได้อีก แต่แล้วเจ้าเต่าทองก็บินวนมาหึ่งหึ่งอยู่รอบเศียรของเทพจูปิเตอร์ พระองค์ผุดลุกขึ้นไปไล่มันและแล้วไข่ทั้งหมดก็กลิ้งลงมาจากเพลาของพระองค์ แล้วเจ้าเต่าทองก็ทูลแถลงเหตุผลที่มันทำเช่นนี้ เทพจูปิเตอร์จำต้องยอมรับการกระทำอันเที่ยงธรรมของมัน และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ว่ากันว่าเมื่อนกอินทรีวางไข่ในรังช่วงฤดูใบไม้ผลิเต่าทองก็ยังต้องจำศีลหลับไหลอยู่ใต้พื้นดินตามบัญชา เอาของเทพจูปิเตอร์ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แม้กระทั่งผู้อ่อนแอที่สุดยังอาจหาทางแก้แค้นการกระทำที่ไม่ถูกต้องได้ พุทธภาษิตนอตังชิตังสาธุชิตังยังชิตังอวชิยติความชนะใดที่ชนะแล้วกลับแพ้ได้ความชนะนั้นไม่ดี